ลองนึกภาพตามนะครับว่าเราถ่ายวิดีโอธรรมดาธรรมดาเนี่ย แล้วกดปุ่มปุ๊บ กลายเป็นฉากในหนังไซไฟ หรือแบบว่าตัวเรากลายเป็นตัวการ์ตูนอนิเมะไปเลย
อือหือ ฟังดูน่าสนุกนะคะ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ Meta เขาก็เพิ่งเปิดตัวเครื่องมือ AI ใหม่ที่เขาว่าทำแบบนี้ได้จริง
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ฟีเจอร์แต่งวิดีโอด้วย AI ตัวใหม่ของ Meta เนี่ย ดูจากข้อมูลแล้วก็ที่เขารีวิวกันใน The Verge นะคะ
ๆ ครับ มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผลออกมาเป็นยังไง แล้วมันจะบอกอะไรเราได้บ้างเนอะ
ใช่ค่ะ มาลองเจาะลึกกันดู
เริ่มจากตัวฟังก์ชันหลักเลย ตัว AI นี่คือเปลี่ยนสไตล์วิดีโอเราได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ มีสไตล์สำเร็จรูปให้เลือกเยอะเลย ประมาณ 50 กว่าแบบได้ค่ะ
โหเยอะเหมือนกันนะ
แต่ว่านะคะมีข้อสังเกตนิดนึง คือมันทำงานได้แค่กับ 10 วินาทีแรกของวิดีโอเท่านั้นค่ะ
อ๋อ แค่ 10 วิแรกเองเหรอครับ ตัวอย่างก็มีทะเลทรายแอนิเมะหรือแบบใส่ชุดทักซิโดให้เราก็มี
ใช่ค่ะ อะไรทำนองนั้น
มันก็คล้ายๆฟิลเตอร์ใน IG ใน TikTok หรือเปล่าครับ หรือซับซ้อนกว่า
ก็อาจจะคล้ายๆไอเดียนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันน่าจะซับซ้อนกว่าการแปะฟิลเตอร์ธรรมดาค่ะ
แล้วตอนนี้ใครพอจะลองเล่นได้บ้างครับ เปิดให้ใช้ทั่วไปหรือยัง
ตอนนี้ยังจำกัดพื้นที่อยู่นะคะ หลักๆ ก็คือที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็มีอีกประมาณ 10 กว่าประเทศ
อ๋อ ยังไม่ถึงไทยสินะครับ
ค่ะยังค่ะ ใช้ได้ผ่านแอป Meta AI หรือว่าเว็บไซต์ meta.ai แล้วก็มีแอปแยกชื่อ Edits ด้วยค่ะ
แล้วเสียเงินไหมครับเนี่ย
เขาบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเปิดให้ใช้ฟรีค่ะ แต่ก็ย้ำว่าแค่ช่วงเวลาจำกัดนะคะ
อ่า เข้าใจครับ ฟังดูเหมือนเป็นของเล่นใหม่ที่น่าลอง แต่ว่าพอใช้จริงเนี่ย ผลมันเป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่าใน The Verge มีคนลองแล้ว
ใช่ค่ะ คุณเอมมารอสเขาได้ลองใช้ดู เขาเล่าว่าลองเอาวิดีโอหมาที่บ้านกำลังขุดดินในสนามนะคะ แล้วก็ลองใส่ธีมทะเลทรายเข้าไป
ครับ แล้วผลเป็นไงครับ
ผลคือพื้นหลังมันก็เปลี่ยนเป็นสีส้มๆนะคะ แต่ว่ามันมีต้นกระบองเพชรสีม่วงแปลกๆโผล่มาด้วย แล้วตัวน้องหมาเองก็ดูแบบว่าแวววาวผิดปกติไปเลยค่ะ
<laughs> กระบองเพชรสีม่วง ฟังดูแปลกๆนะครับ
ค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเขาลองกับวิดีโอตัวเอง เปลี่ยนเป็นสไตล์อนิเมะ ผลคือตาปากกลายเป็นสีชมพูเรืองแสงเลย
โห ชมพูเรืองแสง
ใช่ค่ะ ซึ่งผู้เขียนเขาก็บอกตรงๆเลยว่า มันยังดูห่างไกลจากภาพโปรโมทสวยๆ ของ Meta หรือถ้าไปเทียบกับอนิเมะดีๆ อย่างสตูดิโอจิบลีนี่คือคนละเรื่องเลยค่ะ
อ๋อ แปลว่าความเป็นจริงอาจจะยังดู เพี้ยนเพี้ยนไม่ตรงปกเท่าไหร่
ประมาณนั้นเลยค่ะในช่วงแรก
แล้วทำไมผลลัพธ์มันถึงยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์แบบอะครับ มันเป็นเพราะอะไร
จริงๆ เรื่องช่องว่างระหว่างสิ่งที่เขาโฆษณากับสิ่งที่ผู้ใช้เจอตอนแรกๆ เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของเทคโนโลยีใหม่ๆ เลยนะคะ คือปัจจัยมันก็มีหลายอย่าง
ครับ
เช่นอะไรบ้างคะก็ตั้งแต่ตัว AI เองที่อาจจะยังแบบว่า เรียนรู้ได้ไม่เต็มที่หรือว่าความซับซ้อนมากๆ ในการประมวลผลภาพเคลื่อนไหวให้มันต่อเนื่องดูเนียนตาเนี่ยมันยากมากนะคะ
อืม เข้าใจครับ
แล้วก็ไอ้ข้อจำกัดที่ให้ใช้แค่ 10 วินาทีนี่ก็น่าจะสะท้อนเรื่องต้นทุนพลังประมวลผลที่มันสูงมากนะคะสำหรับการสร้างวิดีโอด้วย AI ก็เลยต้องจำกัดไว้ก่อนในช่วงแรก
อ๋อ เป็นเรื่องข้อจำกัดทางเทคนิคนี้เอง แล้วพอเราสร้างวิดีโอเสร็จแล้วเอาไปแชร์ที่ไหนได้บ้างครับ แล้วมีอะไรน่าสนใจรออยู่อีกไหมสำหรับฟีเจอร์นี้
ก็แชร์ไปยัง Facebook Instagram หรือว่าจะอยู่ใน Discover Feed ของ Meta AI เองก็ได้ค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องที่น่าจับตามาก ๆ เลยนะคะ คือ Meta เขาประกาศว่าจะเพิ่มความสามารถให้เราออกป้อน prompt หรือคำสั่งที่เป็นข้อความของเราเองได้เลยภายในปีนี้
Prompt คือเราพิมพ์บอกได้เลยว่าอยากได้แบบไหน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องจำกัดอยู่แค่สไตล์สำเร็จรูปที่เขามีให้แล้ว
โอ้โห อันนี้สิครับ น่าสนใจมาก การใส่ prompt เองได้นี่ ฟังดูเหมือนการปลดล็อกครั้งใหญ่เลยนะ มันจะเปิดประตูไปสู่อะไรได้บ้างครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ คือมันจะให้อิสระในการสร้างสรรค์ที่กว้างขึ้นมากๆเลย อยากได้อะไรแปลกๆ เฉพาะตัวก็อาจจะสั่งได้
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกัน มันก็มาพร้อมความท้าทายเหมือนกันนะคะ คือการควบคุมผลลัพธ์ หรืออาจจะมีการนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม หรือบางทีก็ได้ผลลัพธ์ที่มันแบบว่าประหลาดคาดเดาได้ไม่ได้ ยิ่งกว่าเดิมก็ได้ค่ะ
อืม ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ ตอนนี้ก็คือ Meta มีเครื่องมือ AI ตัวใหม่ช่วยเปลี่ยนสไตล์วิดีโอได้เร็วๆ ด้วยสไตล์สำเร็จรูป แต่ยังจำกัดแค่ 10 วิแรก ผลลัพธ์ตอนนี้ก็ยังมีทั้งดีทั้งแปลกๆ ปนกันไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ก้าวต่อไปที่สำคัญคือการให้ผู้ใช้กำหนดสไตล์เองได้ด้วยการพิมพ์คำสั่งหรือ prompt นั่นเอง
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือพอเรามองจากผลลัพธ์ตอนนี้ กับที่เขาบอกว่าจะให้ใช้ prompt เองได้ในอนาคตเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของเครื่องมือสร้างสรรค์ด้วย AI ที่มันใช้ง่ายเข้าถึงง่ายแบบนี้ครับ
อืม นั่นสินะคะ
เรากำลังจะไปสู่ยุคที่แบบว่าใครๆ ก็สร้างงานศิลปะได้ง่ายๆ แค่พิมพ์บอก โดยไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมาก หรือว่าเราแค่กำลังจะได้เห็นยุคใหม่ของเอฟเฟกต์ดิจิทัลที่มันแปลกประหลาดคาดเดาไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ กันแน่
ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ